แหล มันก็ไม่เชิงตัวแล้วหรอกตัวนี้ทุกคน อ๋อให้ดู เป็นตัวอะไรสักอย่าง นี่นักจิตว ยาคนนี้นะ นั่นคน นี่ตัวนี้ ตัวที่มันแบบว่าผมกระเซาะกระเซิงอะที่มันนั่งข้างๆไอ้ตัวโอเค เข้าเกมกันยาวๆครับ เข้าเกมยาวๆครับ โอ้อาจจะมีเสียงพัดลมนิดนึงนะ เข้าเกมยาวๆเมื่อไรจะโหลดเกมเสร็จครับท่าน เน็ตเราอาจจะไม่ดีนะ เพราะว่าวันนี้ Wi-Fi บ้านเราพังนะ มันเอ๊ะ ไม่ใช่เราเราไม่ได้เชื่อม Wi-Fi ของข้างบ้านเราใช้เน็ตมือถือ มาแล้วตัวที่แรกที่เราบอกว่าอีนางตอแหลนี่นะ ตัวเนี้ยซึ่งเราต้องตีสาม hunter ต้องตีสามทีถึงเราจะแตกนะฮะ แสดงว่าเรามีโอกาสเยอะเลย เราก็ซ่อมเครื่องไปก่อนขอเพิ่มเสียงเกมนิดนึง เออโอ้ my god จะเต้ เบาๆเสียง โอ้ my god oh no มึงไล่กูเลยเหรอไอ้เหี้ยแจ็ค อืม กูตาย เฮ้ย ตีกูไม่โดนหรอกคะตีกูไม่โดนหรอกคะหรืออาจจะโดนเลยไม่ใช่ อ่ะ อ๋อ เสียงน่ารักมากเลยสัส อีไป อ้าว กูตายแน่ อ้าว อีไป คือเราสามารถเชื่อมต่อกับไอตัวนี้ได้เพราะเราเป็นเป็นเป็นแฟนกัน เออไม่รอดแล้วหนึ่ง ไม่ อีตัวปลาหมึก แมนบอโน่มันไม่ใช่ปลาหมึกมันคือแจ็ค อุ้ยมันอยากให้มันถอดหน้ากากเห็นเขาบอกถอดหน้ากากมันน่าหลอกมากเลยแม่ กูต้องรอดค่ะ ใครก็ได้ช่วยเจด้วย อ๋อ เฮียแจ็ค เออ มึงจะเอากูให้ตายเลยเนาะอืม สงสัยวันนี้จบเกมเร็วนะคะ อืมปล่อยฉันเดี๋ยวนี้ เลือก อ่ะอ่ะอ่ะ เออ ไปค่ะ อืมกูจะรอดไหมคะวันนี้กูสาเป่าปีแล้วนะ ไอ้เนี่ยแป้งเป่าปีแต่แม่งไม่สตันอะ what the fuck เกินไปไหมสาว โอเคค่ะตาย เรียบร้อยครับตายอย่างเดียว มือตูม เออไม่อยากตาย ดูรอยนี้ก็แบบแม่งเหมือนจุดประทัดอะไรกันตรงนี้เลย โอเคจะแพ้ แต่ตัวนี้ความจริงโหดนะถ้าเราเล่นดีๆนี่โหดนะ แล้วซึ่งต่อไปเราเราเห็นเนี่ยเราเด่นตากับไอตัวเนี้ยเราเข้าเกม มากดเข้า โอเค ไปแล้ว กดเข้าเกมแล้วนะครับ กดรับไปมั่วๆ หวังว่ากูจะไม่เจอแจ็คนะฮะน้องแจ็ค เพราะจริงตัวแจ็คนี่เป็นฆาตกรที่เราชอบมากเลยนะเพราะมันโกงมากๆแต่ถ้ามันไล่กูบ่อยๆเนี่ยกูก็ไม่ชอบมันนะ ตัวไหนดีตัวเนี้ยเด่นตาอยู่เนี่ยเนี่ยไอตัวเนี้ยอะไรเนี่ยเป็นแฟนกันเหรออีสองตอแหลเนี่ย นี่ไงจิตรกรโอกาส งั้นเราต้องใช้เด็กผี แต่เด็กผีมีแล้วอ๋อเขาเปลี่ยนแล้ว ให้เราว่าตัวนี้ดีกว่าเด็กผีไม่โหด แล้วทุกคนเราต้องเอาตัวนี้จิตรกรเนี่ยเออตัวนี้ก็ได้เอาไปก่อน กดอีเจมึงกดสิอีเจน้ำหอม อีเจเหม็นยาเขียวเนี่ย <laughs> น้ำหอมก็เหม็นนะคะเหม็นกระตูดลิงเลย อีเจเออดีมึง รู้ว่าครั้งนี้เราต้องชนะ แล้วเราก็จะไปใช้เด็กผี เด็กผีทำดีไหมไม่ เร็วๆสิ แม่งก็ reload เข้าเกมช้าเหลือเกิน สองตานะตาแรกเราตุยปรุเย่ไปเลย เร็วๆหน่อยสิ เรามาเกิดในที่ที่มันดูใกล้ฆาตกรมั้ง มา ครั้งนี้เราจะไม่ตายเราจะชนะต้องรีบไปปั่นเครื่องเลย อีเจน้ำหอมปั่นกันไปแล้ว เร็วๆ เครื่องนี้ก็ปั่นจ้าที่บ่ายเดี๋ยวฆาตกรแม่งมาจ้าเอ๋ตุ้มแช่ตุ้มแช่มันก็ช่วยสิมันจะสิงกูเหรอมันก็ช่วยปั่นหน่อย เออ อ่า อืมไปเลยเด็กผี มึงดูฆาตกรให้ดูเชิงให้ดูเชิงให้ เร็วๆ อุ้ยเจน้ำหอมไม่ทำช้าว่ะ ปกติเขาทำกับตัวอื่นนี่ว่าเสร็จแล้วนะ อีเจน้ำหอมนี่ช้าชิบหายเหม็นยามึงก็เหม็นยา ถ้ามึงไม่ยอมรักษามึงก็ตายหาคาที่ไปเถอะค่ะ ต้องไม่แอบดีกว่า น่ะมันก็จังจะเสี่ยงตามเออมึงก็ตามมาเหอะแต่มึงอย่าปั่นเครื่องช้า เรียบร้อยครับ โอ้โหไม่ใช่ อีเจผีพลายนะคะเจผีพาย ผีพายซึ่งตัวนี้เราชอบนะ hunter ตัวนี้โหด โหดมั้งหรอก ตัวนี้เราเจออีกหนึ่งตัวแล้วครับอีเด็กผีมันมาอยู่ตรงนี้นะเด็กผีมีสองคนหรือเปล่า บอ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  เฮ้ยมันก็อย่าทำแตกบ่อยดิเดี๋ยวแม่งก็มาหรอก มาแล้วค่ะมันมาแล้วค่ะ มึงทำไปคนเดียวเหอะอีเด็กผีอ๋อ อ๋ออ๋อมึงเล่นกับใครมึงเล่นกับใคร มันน่าจะไม่ได้ไล่ โอ้โหตั้งนานแล้วมึงแปดนาทีได้แล้วเนี่ยแต่แม่งเครื่องแม่งได้ อยู่เครื่องเดียวเนี่ยเฮ้ยห้าเด็กอย่างนี้ โอ้ยมันไม่ได้เลย อีเจนี่ก็ซ่อมเครื่องใช้เราเคยเล่นตัวนี้นะ ตอนเล่นคนเดียวอ่ะไอเจเนี่ยไอเนี่ยซ่อมเครื่องช้ามากแล้วคืออีเด็กผีมันจะแตกบ่อยอ่ะเดี๋ยวแม่งก็มาหาเอาเข้าให้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะ แม่งใช้น้ำหอมเปลืองว่ะอีเจเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวแม่งไม่มีฆาตกรมาเดี๋ยวแม่งก็ไม่ต้องใช้อ่ะ นะมีเด็กผีอยู่นะ เอาเอาเอามึงเล่นอะไรมึงเล่นอะไร ไม่เอาสักประเด็นเลยมึง เด็กผีเกิดแล้วนะฮะตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าไอ้คนตรวจแร่นี่มันไปไหนของมัน คืออยู่กันสามหน่อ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 อุ้ยมันอ๋อโหรู้เลยว่ามันอยู่กับใคร มันอยู่กับอีเจ๊ผีพรายนี่เอง อืม อีเจ๊น้ำหอมไปช่วยสิอีเจ๊น้ำหอม เฮียนี่ก็วนเป็นอะไรเลยอะ ไปช่วยเลยมึง มาค่ะ กองทัพอีเจนี่ก็โอ้ยหามึง อ๋อเฮียกูเปียกน้ำเออ เวนึง ไปแล้วเออ ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนกูเยอะค่ะ เพื่อนกูเยอะมากบอกเลยเพื่อนกูโคตรเยอะ อ้าโดนพลังแห่งเด็กผีทำลาย เจ๊ไปกดช่วยขอบคุณครับ เออมึงเล่นกับใครมึงเล่นกับใครมึงเล่นกับใครมึงไม่เล่นมึงกูนี่ อืม อืม เด็กผีรอด้วยเด็กผีรอด้วยเด็กผีรอด้วย มึงต้องโดนแดกค่ะเอามานี่มา มึงจะนั่งสมาธิไปหาผัวเหรอ ไอ้นี่หลบเก่งเลย นะเหลืออีกหนึ่งเครื่องเครื่องนี้เสร็จก็หมดแล้วแหละ มาช่วยกูหน่อย โอเคแม่งปาไปสิบเอ็ดนาทีแล้วเร็ว เอามึงทำกูแตก อ๋อ เดี๋ยวกูพับแม่งขังเลยนะ แม่งจะได้ไหมคะชาตินี้ อ้าว แม่งมึงสาดน้ำสงกรานต์มึงก็ไม่บอกกูนะเนี่ย การถ่ายในครั้งนี้อาจจะทำให้เราเครื่องเต็มได้นะเนี่ยนั่น ไปไปไป ไปค่ะ ทางไหนคะทางนู้นทางนู้นทางนู้น ไปเลยสู่โอเคทุกคนหมดน้ำแล้วนะตอนนี้ไม่มีน้ำแล้ว อ่ะ เอาอีเจปลาทองนี่เป็นอะไรกับกูไหมเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวกูเตะอีเจนี่หีหักเลยนะ โอ้เราจะออกไปแล้วที่นี่ได้แล้วอีเจเด็กนั้นมาอีกแล้ว มึงสองมึงก็ไร้ประโยชน์ค่ะตอนนี้ เลิกแล้วรอสองคนกัน ไป ก้อย เย้ หลบหนีสำเร็จพร้อมกับเวลาที่มากมายนะฮะ โอ้ เกือบไม่รอดแล้วไง เราลาไปนี้ก่อนนะทุกคนแล้วก็จะจบคลิปเออเออ ก็คือรับเยอะเถอะว่ะ โอ้ my god โอ้ my god ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนบ๊ายบายเย้ อืมกด